กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะ ช่วงนี้มาติดตามกันต่อเลยแล้วกันค่ะ ไม่รอช้า เพราะว่าดูแล้วมีสถานที่ที่ไปเช็คมาเหมือนกันไม่ตกเทรนด์นะ
เหรอ น้องมีนตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเช็คอินแหลกเหมือนกันนะฮะ
โอ้ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะอาจารย์ค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ
ที่แรกเลยครับวันนี้ครับอีเคจาซิตี้มอลล์นะฮะอยู่ที่อีเคจาลากอสอยู่ที่ไนจีเรีย
อุ้ยทำไมมีคนไปเช็คอินเยอะล่ะ
เขาเป็นห้างสรรพสินค้า เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกในเมืองอีเคจาด้วยเพราะนั้นเนี่ยคนก็ตื่นเต้นไงต้อง
อ๋อ แห่งแรกก็เลยต้องไปแล้วก็ต้องไปเช็คหน่อยว่าฉันมาแล้วนะ
ไปซื้อ ถูกต้องเลยนะฮะเรียกได้ว่าก็เป็นไนจีเรียตื่นห้างไง
สมัย อ่า
คล้ายๆเจ๊กตื่นไฟ
เมื่อช่วงที่ผ่านมาตรงอีเกียเมกะบางนาเปิดใหม่ๆใครๆก็เช็คอินที่นั่น
ครับ นะ ต้องแห่กันไปเช็คอินที่นั่นเลยนะฮะ
โอ้ถูกต้องค่ะอ่ะ
เอ๊ะ จุดเช็คอินนี้มันปลอมได้ไหมน้องมิน
ค่ะ เคยจะทำเหมือนกันแต่ว่ายังไงมันก็ขึ้นเป็น location แถวบ้านเรา
อ๋อ เพราะนั้นปลอมไม่ได้นะ
อ๋อ
ต้องไปจริงๆนะฮะ
ถูกต้อง
เพราะว่ามันลิงก์กับตัว Google Map นะฮะ
เอ้ยหรือว่ามันปลอมได้นะ
อันนี้ลองปรึกษาทางประเทศจีนดูนะฮะตรงนี้
<laughs> ค่ะอ่ะต่อเลยแล้วกันนะคะ อันดับที่ 15 ค่ะ
เราไปที่โปแลนด์กันนะครับอยู่ที่เทมัสเรคคานะครับอยู่ที่วอร์ซอนะฮะเมืองหลวงของโปแลนด์กันเลยทีเดียวเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เมืองหลวงแล้วก็เมืองที่ใหญ่ที่สุดในโปแลนด์นะคะ ตั้งอยู่ทางภาคกลางตะวันออกของประเทศนั่นเอง
นี่มันน่าสนใจตรงไหนล่ะฮะผมยังดูแล้วยังงงๆอยู่
สะพานมันสวยหรือว่ายังไงคะ
เอ๊ะทำไมถึงคนถึงต้องมากันที่นี่เยอะนะ
คนที่ยืนถ่ายขายาวมาก
<laughs> นี่ผมยังสงสัยอยู่นะครับเป็นสถานที่อะไรนะฮะนี่
เออ ค่ะ
ต่อไปเลยนะครับนี่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
อยู่ที่รัสเซียนะครับ Gorky Park of Culture and Leisure นะครับผม
ใช่แล้วที่นี่ก็เป็นสวนสนุกในมอสโกค่ะ ก็ตั้งตามชื่อของแม็กซิมกอกี้
กอร์กี้นะฮะนี่ก็เป็นบุคคลสำคัญนะครับในประวัติศาสตร์ของทางประเทศรัสเซียนะฮะก็สวนสนุกนะเพราะฉะนั้นก็มีคนเข้ามาเที่ยวเล่นเที่ยวชมกันเยอะแยะมากมายโอ้โหอันนี้ผมเคยไปมาแล้วแต่ไม่ได้กดเช็คอินให้ได้โหพลาดไปได้ยังไงนะฮะนี่คือโรงแรมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดติดลำดับต้นๆของโลกเลยนะแล้วก็อยู่ที่
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าเช็คอินหรือเปล่าโอ้โห ค่ะ
สิงคโปร์นั่นเองนะฮะ
ใกล้ๆบ้านเรา
มารีนาเบย์แซนเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นโรงแรมที่มีความโดดเด่นด้วยการออกแบบทางสถาปัตยกรรมเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีลักษณะเหมือนเป็นเรืออยู่ด้านบนเลยนะฮะแล้วเป็น 3 tower นี่นะท่านผู้ชมจะเห็นภาพนะครับแล้วก็ที่มีชื่อเสียงนะฮะนอกเหนือจากคาสิโนนะฮะน้องมีนก็ยังมีสระว่ายน้ำที่เรียกว่าเป็น
มาใช่ใช่ใช่เหมือนเรือ อืม ค่ะ
panoramic view เลยนะอยู่ชั้นบนสุดของโรงแรมเลย
โอ้โหด้านใช่ด้านบนเมื่อสักครู่ที่เราเห็นไปไหมคะ
เรียกได้ว่าโอ้โหว่ายน้ำไปเนี่ยนะก็รู้สึกว่าว่ายไปแล้วมันจะ
จะตกลงไปหรือเปล่า
ล่วงลงไปจากตึกหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ที่นี่เนี่ยก็เป็นที่สำหรับจัดประชุมจัดนิทรรศการโรงละครสถานบันเทิงนะคะแล้วก็รวมไปถึงการบริการคาสิโนนะคะแล้วก็
ครับ
อีกหลายๆอย่างเลยคือเรียกว่ามันใหญ่ไง
มีกิจกรรมมากมายนะครับแล้วก็
ใช่เลยมีครบเลย
ในแถบบริเวณใกล้เคียงนะฮะก็มีศูนย์การค้า
ค่ะ
นะครับมีเป็น Convention Center ซึ่งที่ผ่านมาผมก็เคยมีโอกาสได้ไปร่วมประชุมทางด้านการออกแบบที่นั่นด้วยนะฮะแล้วก็ไปมีโอกาสไปแวะรับประทานอาหารที่มารีนาเบย์แซนด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า อ่า ไปต่อกันข้ามไปอีกทวีปหนึ่งกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะไปแอฟริกาใต้กันบ้างนะคะ
ครับ แอฟริกาใต้เลยนะฮะอันนี้อยู่ที่
ค่ะ
Victoria and Alfred Waterfront นะฮะ
สวยเนาะอันนี้เป็นย่านใจกลางประวัติศาสตร์ของเมืองเคปทาวน์แอฟริกาใต้เลยค่ะมีอัตราท่องเที่ยวมากที่สุดของประเทศนะคะ
ครับ โอ้มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมมากมายนะฮะ
อ่าใช่แล้วค่ะอย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นฉากข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขานะแล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งมีความบันเทิงต่างๆคือเหมือนช้อปปิ้งไปด้วยแต่มันก็อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติอะอาจจะคล้ายๆแบบไปเที่ยวเขาใหญ่แต่ว่า
ครับ อืม ฮะ นะ อันนี้ เรียกได้ว่าถูกตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะน้องมีนคือหน้าติดน้ำหลังติดภูเขานะฮะเป็น
ไม่มีที่ช็อปนะ มีเขาข้างหลังใช่ไหมเออฮวงจุ้ยดีมาก
waterfront ที่มีทำเลที่ดีมากเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหอันนี้น้องมีนชอบเลยสถานที่ต่อ
ชอบ
ผมก็ไปมาแล้วนะเพิ่งไปมาหยกๆเลยนะฮะปีที่แล้วนะฮะ
<laughs> เออ ค่ะ
เราไปกันที่นี่เลยฮะเกาหลีใต้นะกรุงโซล
ใช่แล้วค่ะนี่ย่านช้อปปิ้งเลยนะคะมยองดงนั่นเองค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใจกลางของโซลเลยค่ะซึ่งมีโหรวมสินค้าวัฒนธรรมเป็นย่านธุรกิจด้วย
นะ คนเดินกันทั้งวันทั้งคืนนะน้องมีน
ถูกต้องยิ่งกลางคืนยิ่งคึกคัก
นะโอ้โห
อืม
ผมเพิ่งมีโอกาสไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะท่านผู้ชมฮะเรียกได้ว่าคนเต็มไปหมดเลยนะแทบจะไหลไปเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีของเยอะแยะมากมายเลยมีตั้งแต่เสื้อผ้าเครื่องประดับกระป๋องกระเป๋าเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องสำอางอะไรต่างๆมากมายจริงๆ
ค่ะ โอ้ แหม่ปะผ่านก็ได้
ไปอีกอยากไปอีกนะ
ไม่อยากจะหยุดเกาหลีนาน
อยากไปอีกเนาะ
<laughs> อยากไปอีกค่ะไปต่ออันดับที่20ไปสเปนกันบ้างค่ะอาจารย์ค่ะ
สเปนนะครับอยู่ที่ลาสลัมบรัสอยู่ที่บาร์เซโลนาเลยนะครับ
นี่คือถนนใจกลางเมืองบาร์เซโลนานะคะซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะที่มาเยี่ยมชมแนวต้นไม้ทั้งสองฝั่งถนน
โอ้
ซึ่งทอดยาวนะคะที่เห็นเนี่ยจะยาวไปกว่า 1,200 เมตรเลยทีเดียว
ถนนเส้นนี้มีชื่อเสียงมากเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นได้เลยนะจาก
ค่ะ
top view นะฮะหรือว่าที่เวลามองจากอากาศเราจะเห็นได้เลยว่า
โอ้โห ค่ะ
ถนนเส้นนี้เนี่ยมันจะ เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ที่เขามีการตัดแต่งแล้วก็เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
อ่า ถึงแม้ว่าตรงนี้นะคะจะเป็นกลางใจเมืองแต่ว่าด้วยความที่มีต้นไม้เยอะแบบนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนในเมืองก็สามารถที่จะโอ้โหไปเดินสูดอากาศบริสุทธิ์สูดโอโซนเข้าไปเต็มปอด
ครับ แหมผมเห็นแบบนี้แล้วผมรู้สึกเสียดายแทนบ้านเรานะฮะ
เนาะ
บ้านเรานี่เรียกได้ว่ามีต้นไม้ที่ไหนเราก็มักจะตัดซะก่อนเลยนะฮะ
เอามาทำเป็นตึกดีกว่า
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะนี่มันอิจฉาจริงๆเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เราไปอีกที่หนึ่งเลยนะครับอยู่ที่สวีเดนเลยนะครับนี่คือสนามกีฬา Friends Arena นะครับโซญานะฮะเป็นสนามกีฬาฟุตบอลแห่งชาติของประเทศสวีเดนนะฮะก็อยู่ทางเหนือของกรุงสต็อกโฮล์มนะฮะความจุสนามก็ได้ประมาณ 65,000 คน
ค่ะ โอ
สามารถรองรับคอนเสิร์ตได้ประมาณ
้
50,000 ที่นั่งนะฮะแล้วก็มีการปรับ
ค่ะ
ในเรื่องของโครงสร้างหลังคาด้วยกับเปิดปิดได้นะฮะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ โดยสามารถปรับความจุนะคะจาก 65,000 ลงมาเหลือ 20,000 ที่นั่งค่ะ
ครับผม
แล้วก็เปิดใช้ในกิจกรรมขนาดเล็กนะคะ ก็เต็มที่เลยถ้าได้ไปแบบนี้ แต่ว่าคนเข้าไป 50,000 60,000 คนมันเยอะมากเลยนะ
เยอะ เยอะเยอะมากแล้วก็คงไม่ได้มีแค่กิจกรรมเดียวนะฮะก็มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวหลากหลายมากเราไปที่ไต้หวันกันบ้างดีกว่า
อืม ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะฮะนี่คือไถหนาน Flower Night Market นะฮะอยู่ที่เมืองไถหนานนะฮะ
ค่ะ ตรงนี้เองก็เป็นย่านเศรษฐกิจตลาดกลางคืนของไต้หวันค่ะ
ครับ
ก็เป็นตลาดกลางคืนในภาคเหนือของไถหนานนะคะ ก็ใหญ่ที่สุดเลยแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองด้วย มีมาตั้งแต่ปี 1999 นั่นเอง
โอ้โหอันนี้ดูบรรยากาศคล้ายๆอารมณ์คล้ายๆเมียงดงเหมือนกันนะ
จริงเหรอคือคนก็เยอะรถก็เยอะนะ แต่ว่าเมียงดงไม่ค่อยมีรถนะ
เมืองลงไม่ค่อยมีรถนะในนี่มีอาหารเยอะนะฮะเมียงดงอาหารน้อยนะส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าเยอะนะครับ
เออ อ๋อ ค่ะ อ่ะต่อดีกว่า
เราไปกันที่ตุรกีเนี่ยนะครับจุดต่อไปเลยนะครับนี่คือทักซิมสแควร์นี่
ค่ะ ตั้งอยู่ในตุรกีฝั่งยุโรปนะคะที่เมืองอิสตันบูลค่ะ
ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศเลย
ครับ
มีทั้งร้านอาหารร้านค้าโรงแรม แล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองอีกด้วยค่ะ
โอ
ดูคนสิ
้ นี่มวลมหาประชาชนตุรกีพวกนี้เขาจะมาทำอะไรกันฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าตรงนี้เองเนี่ยเปิดใช้งานเมื่อปี 1928 เป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพแห่งประเทศไงคนเลยมารวมตัวเยอะแยะแบบนี้
ครับ อ๋อมันเป็นเหมือนเป็นลานประจำเมืองด้วยนะฮะ
เกี่ยวไหม อ่าค่ะ
ต่อไปเราไปกันที่อังกฤษนะครับกรุงลอนดอนนะครับมีชื่อว่า The O2
นี่เลยนะคะ สวยงามแบบนี้ค่ะ เป็นย่านบันเทิง ขนาดใหญ่ในลอนดอนตะวันออกเฉียงใต้ค่ะมีทั้งสนามกีฬาในร่ม
ครับ
โรงภาพยนตร์แล้วก็พื้นที่จัดนิทรรศการ มีบาร์แล้วก็มีร้านอาหาร ครบเลย
ครบวงจร
ใช่แล้ว
ศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจร
ศูนย์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สูบเลือดสูบเงินเรา <laughs> ในกระเป๋าเราด้วย
ใจกลางกรุงลอนดอนเลยนะฮะ
ถูกต้อง
แม่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งนะผมว่า
อะไรคะ
ยังสู้แบบบ้านเราไม่ได้นะ
คือ
คือเรียกได้ว่าถ้าเป็นศูนย์กลางความบันเทิงครบวงจรนะนี่ต้องมาดูงานแถวรัชดานะ
อ๋ออ่ะไปดูอันดับที่
อันนี้บันเทิงแน่นอนเลยนะ
25 กันบ้างดีกว่า
ไม่ยอมคุยต่อเลยนะฮะ
25 ค่ะ อันดับสุดท้ายแล้ว
หน้าตาคุ้นๆอีกแล้วนะฮะไม่ว่าจะไปสร้างที่ไหนหน้าตาก็ต้องทำเป็นปราสาทพระราชวังแบบนี้นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ จะได้เป็นที่บอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ
ครับ
ว่าถ้าเป็นดิสนีย์แลนด์ค่ะ จะต้องเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
แบบนี้เลยนะฮะ
นี่คือแคลิฟอร์เนียดิสนีย์แลนด์ค่ะ เป็นการก่อสร้างดิสนีย์แลนด์แห่งแรกนะคะ เริ่มเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมปี 1954 ค่ะ
ครับผม ก็แน่นอนเลยนะฮะถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ต้องมีคนมาเที่ยวกันอย่างมากมายเลยทีเดียว
อ่าแต่ก็ดูแอบเก่าไปแล้วนิดนึงเนาะมันไม่เหมือนแบบใหม่ๆญี่ปุ่นหรือว่าที่ฮ่องกงเนาะที่เพิ่งมีมาไม่นานมานี้
นะเขา สร้างมานานแล้วนะ และนี่ก็คือ 25 สถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนเช็คอินมากที่สุดในโลกในปี 2013 นะครับ
เย่ถูกต้องนะคะไม่รู้ว่าเขารวมสถิติหนูไปด้วยหนูไปเช็คด้วยนะ
เมียงดงอะนะ
อ่า <laughs> ยังพยายามแบบอยากจะอินเทรนด์อยากจะเข้าไป
นะ มีส่วนร่วมมีส่วนร่วมนะฮะ
มีส่วนร่วมนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้เองนะทาง Facebook เขาก็ได้มีการจัดทำขึ้นนะคะ
ครับผม
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ